สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่คลองโคกขามใหม่นะครับ จากตรงนู้นนะครับ ไปถึงตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นคลองที่ขุดใหม่นะครับ แล้วส่วนคลองโคกขามเก่านะครับ
4อะไรเงี้ย
เดิมทีแต่ตอนนี้มันถูกถมไปแล้วนะครับ เดิมทีมันจะอยู่ตั้งแต่เสาไฟฟ้านู้นนะครับ มันจะข้ามมาถึงตรง ถนนนี้ครับ แต่ตอนนี้มันถูกทำเป็นถนนไปแล้วครับ ก็เลยเขาก็เลยส่วนนี้คือคลองโคกขามใหม่ แล้วเมื่อกี้เราก็ได้มาศึกษาคลองนี้นะครับ แล้วก็เราได้พบกับแบบมีสัตว์น้ำต่างๆแต่
คน มากิน
ว่าเดี๋ยวนี้นะครับ
บอก
แบบ คนที่ไม่ค่อยมีคนมาเดินเรือแล้วเพราะว่าน้ำมันเริ่มลงอะครับ แล้วก็แบบ
ข้างในตัดข้างใน
เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขาใช้ เวลาวิธีการเดินทางโดยใช้ทางบกอะครับ
ที่รู้จะมาปากคลองเลยนะแต่เขาก็ขามมาเลยนะเดินเดินชี้ได้หมดเลย เนี่ยไปทำเป็น
เหรอทำเป็นถนนไปเลยทำเป็นพื้นที่ของตัวเองไป
อ อกโฉนด เยอะแยะไป
เหรอก็เท่ากับว่าที่คลองเนี่ยมันถูกปิดไป
เนี่ย คลอง เขาขามเก่าในยาวต้องไม่ต้อง7-8 กิโลเลยเนี่ย
เหรอฮะ
อย่างน้อยๆนะที่เห็นเนี่ยนะจากว่าเขาขามมาถึงเนี่ยประมาณ
อ่า
6-7 โล
มันถูกปิดถูกถมไปเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติแต่มันเกิดจากคนในชุมชน
คือว่าเขาไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยถือโอกาสซะเลย อ่า
คือว่าคลองพวกนี้มันขุดตัดขึ้นมาคลองมันคดใช่ไหมเขาก็มาทำคลองใหม่ให้มันตรงตรงตรงใช่ไหมคลองเก่ามันไม่ได้ใช้
ถมไปเลย อ่า อ่า ก็ไม่ได้ใช้มันก็แห้งไปโดยปริยาย
มันก็ตันบ้างอะไรบ้างคนมันก็ยึดไป
อ่า
อ๋อ ก็คือว่าโครงนี้เขาขุดทับ
อ๋อ
นี่ขุด
มีขุดใหม่ขุดใหม่มา
ขุดใหม่เลยขุดทับไปโครงเก่าเลยใช่ไหมครับ
เออ
ขุดทับ
ไม่ทับตัดคือตัด
ตัดตัด
ตัดเลย
คลองเขาขามมันจะคดไปอย่างเงี้ย
ตัดคลองเก่า
เขาก็ตัดให้ตรงตรงอย่างเงี้ยอันไหนโดนก็โดนอันไหนไม่โดนก็ไม่โดน
อืมเพราะฉะนั้นมันจะได้แบบว่าไม่
อ๋อ
จะได้เดินทางสะดวก
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไงทีนี้คนก็ชอบเดินทางสะดวกคลองเก่าที่คดคนก็เลยไม่ใช้
คลองเนี้ยขุดโดยมากเขาจะทำ
อืม
ไอ้ประมง เขาต้องการน้ำไง
อืม อ่า
สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ก็มาทำวังกุ้งกันก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
อืมความรู้เยอะเลยนะเนี่ยไม่งั้นเราก็ไม่รู้นะ
แต่คลองเก่าเนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็ทิ้งเนี่ยของเจ้าพ่อเนี่ยก็ต้องแยะๆข้างในนะแล้วก็คลองเก่า
อ่า อืม มีแนวโน้มที่จะถูกยึดไหมฮะตรงนั้น
ยึดหมด
ยึดไปแล้วยึดหมดแล้วไม่เหลือเลย
หลังวัดออกโฉนดมานี่เขาก็ไม่ได้เว้น
อืม
คลองกว้าง6 วาหรือ10 วาเนี่ย10ประมาณ10 วา
อืม
แต่ของเขาขามเก่ามันก็ต้องประมาณเนี้ย
อ่าค่ะ
6 วาหรือ10 วา
อืม
ฮะ หลังคลองไปฝั่งนู้นนะ
ในส่วนนี้นะครับ ก็คือโครงโคกขามของจริงนะครับนี่ครับ
ไปตรงหลังอาหาร
อ๋อ
ที่เราดูไปนะครับแต่
อ๋อ
หลังร้านอาหารนะทั้งหมดเลยนะคลองเก่าที่ยังเหลืออยู่
ตรงนี้คือ ตอนปลายแล้วนะครับ เพราะว่าแบบ ก็คือเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับ
แล้วโยถ่ายตรงนี้ไปยังเมื่อกี้
ที่
มันถูกถมไปครับ
ป้าอนุรักษ์ไว้ไงเนี่ย
ถ่ายมุมนี้ไปชมนู่นนะ
แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีการเดินเรือแล้ว
เราจะได้ชี้เห็นว่า
สมัยก่อนตรง
ก็คือมัน
ถนน
นี้จะต้องเป็นสะพานแต่ทีนี้เขาเอาคลองเป็นของชาวบ้านไปหมด
น้ำมันเริ่มแห้งลงอะครับ นี่คือคลองโคกขามตอนปลายนะครับ
เนี่ยประวัติศาสตร์เนาะเปลี่ยน
ดูนะครับนี่ครับ
ยันถึงวัดโคกขามนู่นนะ
ไปหมดเลยเนี่ยความเปลี่ยน
ถ่ายได้
ประมาณ 6-7 กิโลนะเพราะคลองมันคดเนี่ยเนื้อที่มันจะยาว
อืม
เป็นร้อยร้อยไร่นะ
นี่ครับก็คือส่วนที่เขาถมลงมาครับ
ต้องได้ใหม่
ที่จริงได้เมื่อก่อนนะครับถนนตรงนี้ก็คือคลองโคกขามเก่านะครับ
ต้องมาเก็บให้เด็กๆเล็กๆอ่ะ
สวัสดีครับ นี่ครับก็คือคลองโคกขามเดิมนะครับนี่คือป้ายนะครับ แล้วก็เขาก็คือสถานที่ที่เขาสันนิษฐานว่าของเรือของพระเจ้าเสือ จากฝั่งนี้ครับ
หาร่องรอยของคลอง
ดูนะครับ เดินทางไปถึงสะพานนู้น
และตอนนี้ถาม
ก็คือระหว่างทางนี้ครับที่แบบคดเคี้ยวมากอะครับแล้วเรือก็มาหักขนเรือก็มาหักตรงนี้ครับ ผมครับ คือเมื่อกี้เราก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ตอนนี้เรามาถึงสะพานนี้แล้วนะครับก็คือนี่คือวิวของที่เราอยู่บนสะพานนะครับมาโค้งมาแบบโค้งมากครับแล้วก็คือที่ผมว่าไปเมื่อกี้ครับเรือมันมาหักแถวนี้ครับ ครับผมครับ